สวัสดีครับคุณผู้ชมครับที่เคารพทุกท่านครับผมอยู่ที่ศูนย์ บริการเรียนรู้
เดี๋ยวได้พาเข้าเองไม่ต้องกลัว
ปรีทมหรือตลาดปรีทมวันนี้ก็จะไม่มีตลาดนะครับคุณผู้ชมครับก็อาจจะ
ต้องกลัวหรอกเดี๋ยวพาเข้า
มีพื้นที่ที่ใช้ในการทำประโยชน์
เดี๋ยวจะเป็นการไลฟ์สดดีกว่า
นะครับของ ชุมชนนะครับเนี่ยนะครับ พาคุณผู้ชมมาที่ตลาดปรีทมที่ เรียกที่นี่เรียกว่าตำบลสำโรงนะ ตำบลสำโรงอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะฮะ เนื้อที่ก็เดี๋ยวมาดูข้อมูลนะครับว่า เนื้อที่ตรงนี้ในป่าของปรีทมเนี่ยที่อยู่บ้านตำบลสำโรงเนี่ย นะฮะเขาเรียกว่าบ้านแสลงพันธุ์ครับเนี่ย หมู่ที่3นะฮะตำบลสำโรงอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์
เห็นแล้ว
จากการสนับสนุนของภาครัฐนะครับนะบนเนื้อที่139-1-87 ไร่นะฮะ ก็อาจจะเลือนลางนิดนึงนะครับเนี่ยนะฮะ ก็เป็น ศูนย์การเรียนรู้นะครับของพี่น้อง
เยอะแยะเลย
นะฮะชาว แสลงพันธุ์ นะครับนี่ฮะ โครงการยุทธศาสตร์นะฮะมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์เพื่อการศึกษาพัฒนาท้องถิ่น โดยคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์นะครับ นะปี 65 นะครับนี่ก็เป็นศูนย์เรียนรู้ ป่าปรีทมนะครับเดี๋ยวมาดูบรรยากาศนิดหนึ่งครับ
อันนี้บอลจุลบอลได้ไหมหัวมันนี่ก็ได้ไหม
<laughs>
จำมาเลย โมโน มา บริจาคเลือดได้ไหม เอาไป ผมโอยแล้ววะ เลือดกันหนาไหม
เสื้อตัวนี้ได้มาจากไหน
ก็มีคนเดินตามเรามาแล้ว เราเป็นแม่ทัพเราเป็นแม่ทัพ
นี่ค่ะเรากำลังหาข้างในกันนะคะ ป่าด้วยกัน
อืม
<laughs> โอ้ยยุงเยอะมากเลย <laughs> ดาวตะมุนนะ
มันเยี่ยวแล้วค่ะมันเยี่ยวแล้วไอ้ต้นนี้มันต้นอะไรนี่มันเป็นสมุนไพรชนิดหนึ่งแต่เราไม่รู้ว่าเป็นสมุนไพรชนิดหนึ่ง
สมุนไพร
โอ้อันนี้ผักเปราะอะไรเยอะแยะเลย
ใช่
เปราะหอมนะคะ
เปราะหอมใช่ไหม
เปราะนะคะ
เปราะหอม นี่ไลฟ์สดอย่างเดียวด้วย แล้วก็กินข้าวเสร็จเมื่อกี้ก็กินม่วงอะยาม
<laughs>
บอกยายกลางแถวๆนี้มีเหรอคะ มีลองเนี่ย
ในอดีตต้องมีมั้งเนี่ย
ลองทำมาโกเดี๋ยวนะจะอ่านให้ฟังนะคะทุกคนเดี๋ยวจะอ่านให้ฟังนะคะ
นี่แปลไทยนี่
เออนี่ไง
Long ago a woman
70 กว่าปีที่ผ่านมา
อ๋อกระสือยายปลัง
was chased out of the village and
วันนี้เรามา
ไป
พาเพื่อนๆมาเที่ยวป่ากันนะคะ
หาเห็ดไป โอ้
มีหมาป่ามาด้วยตัวหนึ่ง
มันเจริญหรอปะ
สวัสดีคุณเฉลิมชัยรวมช่างนะคะ ที่เข้ามาทันได้ฟังประวัติของยายปลัง
มู มูชนะมันรู้มู
ถ้าแต่เคยทมบเยปรำ เธอเอ้ยแต่เพชร
เก็เจอมุกยายปลังแล้วใช่ไหม
มูชนะมันในโดด รู้
มันก็น่าจะใหญ่อยู่นะคะ
ส่วนปลาลงดิบมากมากกว่านี้เนาะนี่มันเหลือน้อย
ค่ะอันนี้ก็คือเขามา
ไม่ไหวเลยอ่ะมูชนะนะ
ไอ้นี่เขาเรียกว่ามา
เขาเรียก
ศึกษาดูงานกันบ่อยป่าเลยเตียนโล่ง แต่ก่อนเขาอยู่นี่อยู่ไหนคะ